พี่น้องคะนะคะมื้อนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่หนึ่งศูนย์นะคะซึ่งมาตามแนวทางนะคะลาวพัฒนานะคะ หรือว่าสาวลาวคักคักๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะอ่ารอไปติดตามรับชมน้ำกันเลยนะคะ ว่าปูสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะเพราะว่านะคะ
มันแตกตัวละสามมันแตกตัวสำรอง
ในวันศุกร์นะคะที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
หาสามแตกตัวสำรอง
ก็คือเขานะคะ
ตัว
เขาปูไห้นะคะ
สองสี่
วิ่งลูดหากับหากับสามหากับสองเนาะพี่น้องเนาะ
หากับสองเรียกหาสอง
กะ หามาบนนะคะแล้วก็สองมาล่างนะคะเนาะแล้วก็ชุดประกบคู่นะคะ หาสามกับเขานะคะเนาะก็รอไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะเนาะการนมัสการค่
อัน
อืม
ะ
ผ้าสีผ้า FC มาอ่านำ
มาเบิ่งสาวลาวไหม
แนวทางนะครับ
สาวเล่าวบ่
ครับปู่
ครับสิ
สาวเล่าวพัฒนาบ่สาวเล่าว
FC ว่าอยากได้เงินกีบแม่ปู
เด้ <laughs> ขนมาให้เลี่ยลมกลางให้เลี่ยลมแล้วนะนักเงินเนาะ
กลางแม่น้ำโขงเลยบ่ปู
กลางแม่น้ำของฟูอามเลย
โอ้มะ
เศร้าเอาเงินไปเงินมันบัดนี้
แตกเอเล่เลยมาปู
อ่ามันแตกเลย
เอาพี่น้องเฮา FC อะครับ มาตามแนวทาง
ขนมาให้เลี่ยลมเลยเลี่ยหางยาวลมมันนึ่ง
ครับ
อัดไปอัดมาจนแดดซื่อๆ
จึงเตือบเลยเพราะว่ามัน หนัก เอาเล่าเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเลขเคียงเลยบ่เว้าหลายใหญ่หาง
ค่ะเอ้า
เดี๋ยวแอดมินสิแซวมาว่าปูไปหยังคือบ่ให้โอ้น FC สิแซวมาว่าปูไปหยังคือบ่ให้แอดมินเขียน <laughs> ปูเขียนช้า
อืม
เห็นแล้วโหคือจากหัวเจากของอยู่
ครับ
ซ่ากะขังเด้อ
เดี๋ยว
นั่นล่ะปู
<laughs> มันจังขัง
ทานให้แอดเขียนเอามันบ่ขังแม่ปู
ยังว่าน่ะจ้ากะขังเอาเอาเลยนะบนรางนี่เล่านี่บ่ได้ร่วมกันเลย
ครับ
บนรางไปเลยเนาะ
ครับ
สูตรบนรางไปเลย ส่วนบนราง เราพัฒนา
ครับ
มือเอื้อนเนาะมือนี่นะมือเอื้อนเนาะ
มื้ออื่นค่ะ
มืออื่นครับ
มือเอื้อนมือเอื้อน
ปูวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับ
มื้อนี้ก็ทายถ้ำนะคะในวันที่สิบเก้าส่วงแรงเด้อพี่น้องค่ะ
ที่ยี่สิบ บนราง อืมแล้วก็อืมบนรางแล้วก็บัดนี้ก็จับคู่เลยโอ้ย
วินค่ะ
อัน
ชุดวิน
วิ่นก่อนวิ่นก่อน
ค่ะ
เริ่มตัว
ค่ะพี่น้อง
วิ่น
บ่มักที่ว่าปูจับคู่วินให้พี่น้องจับคู่วินเองนะคะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกวิ่ง วิ่งห้า วิ่งลูดหาลูดหกเด้อ
วิ่งห้าหกมันบ่ปู
วิ่งหาลูดทั้งสองตัวนั่นลูดหาลูดหกไปเลยลูดไปเลย
ครับ
วิ่งลังบนแล้วถ้าจะพิจารณาเอาลูดหาลูดหกไป
ค่ะ
อืมอาจจะกอดข้อกันมากก็มี
เพราะว่าในวันที่ผ่านมาปูก็ให้ให้
ห้าสองเออลูดมาทั้งบนทั้งล่าง
หากับสองมาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
วิ่งลูดหาลูดสองจับคู่
เขา
ฟังปูเว้าเด้อครับ อาจสิกอดข้อกันมาเพิ่น่ว่า
จับคู หนึ่งห้าเขียนตัวใหญ่เลยมัน
ครับเขียนตัวใหญ่รถปู
พื้นที่ ยางกว้างเลย
หอนเด้อบัด
สองสี่
ถ้าให้แอดเอามันบ่ขังพี่น้องถ้าให้แอดเขียนเอาให้ปูเขียนมันจังขังไหมครับ
ห้าสองห้าสอง
ก็บ่แม่นปู่เขียนซ่าหรอกครับ มันเป็นสไตล์ของเพิ่นนะครับ
มันมันแม่นซ่าเพิ่นเยินเพิ่นเยินบอกเขาเจ้าให้เข้าใจ
โอ้ซ่ากับเยินคนละอย่างบ่ปู่
คนละอย่างกัน
โอ้ซ่า
ผู้เขียนเยิน
โอ้ปู่เขียนเยินโอ้ครับเอาคนละ
เว้าภาษาอีสานเว้าภาษาลาวเยินโอ้จะมันเยินมันโกยเด้อ
คันกันเยินนี่มันสิสิคักกว่าสาบ่แม่นปูมันจังได๋
ครับมัน
จักอรดเขาเจ้าเว้ามาเปรียบเทียบบ่ได้แม่งเว้ย
จังก็ซ่าแล้วผมว่า
มันเยินมันโกยเด้อ
เยิน
FC ว่าอั่นอย่าหมุนสอหลายว่าซั่นปู่ FC FC ว่าลายตาว่าซั่น
ก็ยังว่าคนเยินว่าคนซ่า
ครับ
กล้วยเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ คนกล้วยก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่ มันมีหลายระบบนี่
กล้วยก็ แม่นบ่ปู
โอ้ยจะมันกล้วยมันซ่าอ่า
เว้านัวหัวม่วนเนาะปู่เนาะ
อืมจะมัน จะมันเยินคักน้อมึงนี่เออ
ครับ สมัยปู่เป็นบ่าวสิไถนาน้ำใสน้ำก้นพุ่นบ่ปู่
ใช้ น้ำใสข้าห้อย เขาเจ้าเอิ้นน้ำใสข้าห้อยห้อย
ครับ อ่า อันนี้ก็เว้าตลกปู่นะครับ ปู่มักตลกอยู่เดิพี่น้องเห็นว่าเป็นจังซี่
เอ้าพ่อใหญ่หน้าข้างกันเพิ่นว่าแล้วถ้าเป็นหนุ่มไถนานะเพิ่นว่า มึงใส่กูไล่คุ้ยให้มึงบ่ได้นี่ <laughs> เพิ่นละเพิ่นเคียงตา
ครับ
เออ
ไถนาบ่ไล่คุ้ยคุ้ยก็ย่างรับตามึงมึงอยู่เพราะปานนั้นล่ะคุ้ยก็ได้
ให้ปู่เขียนล่ะ FC เพิ่นจังศักดิ์สิทธิ์กว่าเฮา
อืม บาดนี้อืมเลขตัวเน้นเด้อบัดนี้เด้อนี่หาคู่นี่ละอืมตัวนี้
โอ้ฟันตัวนี้เลยเนาะ
ตัวเน้นปูกับวงล่ะครับ
ฟัน
FC
ฟันให้สองสองคู่นี่ให้สองคู่
เบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ
มือมือ
แล้ววันนี้ เลขสามตัวเด้อ
เอ้ามีสามตัวให้บ่ปูมื้อนี้อ้าวมื้อนี้ได้สามตัวเอ้าพี่น้อง
มีให้พร้อมมีให้พร้อม
นี่ละครับ สาวลาวคั่กๆสามตัวเน้น
สี ห้า หกเอาให้เว็บแตกไปเลย
ว้ายว่านั่นบ่ปู
เว็บระเบิดเลย
บ่ละบ่ละปู
นี่ละอืมขนมาเตรียมลำเรือ ระวังตาเรืออย่าล่มกันแล้วกัน
เงิน
หนักเงิน
ล่มแล้วมันสิ
กีบแม่นบ่ปู
เนาะปูหนักเงินเนาะ
มันหนักเงิน
เอาเต็มลำเลียมาเลยบ่ปู
นะอย่าให้เรือล่มประคองเรือให้ดีๆนี่ละอ่าแล้ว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 
แล้วเหรอบ่ปู เอาพี่น้อง เอ้า
ให้
เอาตัวเลขแนวทางให้ FC เฮาแคปหน้าจอไว้
สุดเด็ด สามตัวชุดเด็ดเลย
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะชัดเจนนะคะใหญ่อยู่เด้อตัวหนังสือนะคะ
ชุด ชุดเด็ดเลย
ครับสำหรับเล่าวพัฒนานะครับ
เนาะ
อ่า เอาเงินกีบมาเต็มเลียเลยปูว่า แต่ว่าระวังเลียอย่าหล่มนะครับ พี่น้อง FC เฮา
พูด
แคปหน้าจอเด้อครับ
ผู้อา ผู้อารมณ์
FC ผู้ใดมักสาวลาวครับนี่แหละครับสาวลาวคักๆครับ
ผู้อารมณ์ดีแล้วเด้อแตกทั้งเล่าวทั้งไต้แล้วเด้
ครับ
ปูว่าปูอารมณ์ดีพี่น้องแตกทั้งลาวทั้งไทยว่าซั่นปูว่า
อืม แตก แตกไทยแล้วก็มาแตกลาวนะแตกศูนย์เจ็ดแล้วก็มาแตกหาสามมันก็สิบ่อารมณ์ดีได้จังได้
เอาให้เวฟแตกเลยแมัน
ครับแม่นครับ
เออเอาเว็บลมไปเลย
บ่ปู
เอาพ
สอี่ดตุบตับตุบตับเลยเว็บเนี่ย
น้องเฮา ครับ เอาช่วงนี้เงินกีบแฮงกำลังเฟ้อเด้ปู
แอมแมน
เนาะ
ฟ้าวขนมาตัวเฮา
เปิดกับขนมาไว้ซะก่อน
ครับ
ขนมาไว้อัดไว้เต็มเฮียนให้มัน
ค่ะ
ระวังตะปวกจะไปกินมัน
ค่ะชุดชุดวินนะคะ ชุดวินบนล่างนะคะ
นะวิน
นอกจากมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกนะคะ ผู้ใดบ่มักที่ปูประกบคู่ให้
สเตทกลางสเตทกลาง
สามารถประกบคู่เองได้นะคะซ้ายวิ่งนะคะ วิ่งวิ่งลูดพี่น้องหากับหกนะคะ เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ประกบคู่นะคะ มีหนึ่งห้าสองสี่ห้าสอง
ตัวนี้ก็สิเน้นๆไว้แล้วมันสิมาเป็นจัดไหลเฮานี่มันตะเกาเล่ามันมาจังซี่
แล้วก็ หาหกหาสี่หาห้านะคะ ปูว่าอันนี้เน้นๆไว้เนี่ยเด้อพี่น้องเล่ามักเบิ่นนะคะเนาะ
ตัว มันมัก
ค่ะ เอาสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ เพื่อนก็ขอมาหลายหลายดอกปูแนวทางเล่าพัฒนานี่
ถอยมาหลายก็มาจัดให้จัดให้
ค่ะเอาค่ะ
ครับ
บ่คัดของ
ค่ะ สุดท้ายนี้ขอบอกบุญขอบคุณเด้อปูเด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธุครับ
ย่างรู้รัก
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับปูนะคะ เนาะเพื่อมักเพื่อชอบพี่น้องแคปหน้าจอไว้บ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะอ่านำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไว้ให้พี่น้องนะคะ เบิ่งพี่น้องชมนะคะเนาะ
เอาขนมเมียนี่ได้เอาไปให้บักอ้วนกิน
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ